Welcome to Morning English เก่งอังกฤษได้ใน ห้า นาทีกับครูพี่แอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาหน้าตาแบบยิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะคะ แต่ว่าประโยคที่จะสอนเนี่ยไม่ได้มีความ friendly เหมือนหน้าตาของครูพี่แอนตอนนี้สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า <laughs> ประโยคที่จะสอนเอาไว้ใช้พูดกับคนที่ชอบมายุ่งเรื่องของเราค่ะ เคยเจอไหมคะ คนที่มีเอะอะอะไรก็ถามแล้วเฮ้ยมันยังไงเธอทำอะไรเธออย่างนั้นเธออย่างนี้ถามเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวเรามากเกินไปนะคะ จนเราก็ไม่รู้จะตอบกลับยังไงดีเนาะเกรงใจจริงๆเลยคนไทยมักจะมีนิสัยเกรงใจเนาะไม่กล้าที่จะบอกอีกฝ่ายหนึ่งตรงๆใช่ไหมคะว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องของคุณนะอย่ามายุ่งเรื่องของฉันได้ไหมอย่ามาถามเรื่องนี้ได้ไหมมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะคือคนไทยจะมีนิสัยเกรงใจไม่ค่อยกล้าพูดประโยคนี้แต่ต้องบอกตรงๆนะคะว่าจริงๆแล้วฝรั่งเนี่ยเขาพูดประโยคนี้กันเป็นประจำและพูดกันเป็นเรื่องปกติเลยคือถ้าเขารู้สึกว่าคนที่ถามคำถามเขาเนี่ยถามคำถามแบบส่วนตัวมากเกินไปเขาจะพูดกลับไปตรงๆเลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องของคุณนะนี่มันคือเรื่องส่วนตัวของฉันคุณไม่ควรจะถามเรื่องนี้นะถือว่าสังคมฝรั่งนี่เป็นสังคมที่พูดตรงนะคะส่วนตัวพี่แอนอยู่กับเพื่อนฝรั่งมาเนี่ยก็ต้องปรับตัวเยอะพอสมควรนะหรือแม้กระทั่งตอนที่เราไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกานะคะเราก็ปรับตัวเยอะพอสมควรเลยเพราะว่าตอนที่เราอยู่ไทยเนาะเราจะมีเรื่องของความเกรงใจเรื่องของมารยาทเรื่องของการต้องอ่อนน้อมถ่อมตัวนะคะคือเราจะติดนิสัยเหล่านี้มาแต่พอไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกานะคะสิ่งที่พี่แอนสังเกตคือเขาจะไม่ได้สนใจเลยว่าคุณอายุน้อยหรือคุณอายุมากแต่เขาให้ความสำคัญว่าทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันทุกคนมีสิทธิที่จะปกป้องสิทธิของตัวเองเหมือนเหมือนกันไม่ว่าคุณจะเด็กหรือจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าจะมีอายุเยอะมากแล้วหรือแม้กระทั่งคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตาม ทุกคนควรได้รับสิทธิที่เท่าเทียมกันนะคะดังนั้นนอกเรื่องไปสักไกลเลยแต่ก็ยังอยู่ในเนื้อเรื่องอยู่นะคะนั่นก็คือประโยคในภาษาอังกฤษนะคะที่เอาไว้ใช้พูดกับคนที่มาสอบถามเรื่องส่วนตัวของเรามากเกินไปนะคะอยากจะบอกเขาว่าอย่ามายุ่งเรื่องของฉันนะนี่มันไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะนี่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของฉันภาษาอังกฤษมีประโยคไหนบ้างที่เราสามารถพูดได้นะคะอ่ามาลองดูกันเลยค่ะประโยคแรกค่ะ It's none of your business. It's none of your business นะคะประโยคนี้คือได้ยินกันบ่อยมากๆแล้วก็แน่นอนค่ะฝรั่งใช้บ่อยจริงๆนะคะถ้าถามพี่แอนว่าแล้วมันหยาบคายไหมส่วนตัวรู้สึกว่ามันไม่ได้หยาบแบบมีคำหยาบนะแต่มันมันอาจจะมีความตรงอยู่ในนั้นว่านี่มันไม่ใช่ธุระกงการอะไรของคุณนะ none of your business เพราะฉะนั้นไม่ต้องยุ่งนะคะหรือจะลองปรับจากคำว่า business เป็นคำว่า concern ก็ได้ It's none of your concern. It's none of your concern มันไม่ใช่เรื่องที่คุณเนี่ยจะต้องมากังวลเลยนะคำว่า concern นะคะแปลว่าความกังวล It's none of your concern แปลว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับความกังวลของคุณเลยดังนั้นคุณไม่ต้องมายุ่งคุณไม่ต้องมากังวลแทนฉันนะคะ ถามว่าเป็นการพูดตรงๆไหมพี่แอนว่ามันก็อ้อมกว่าคำว่า it's none of your business นิดนึงเนาะถ้า it's none of your business ก็คือไม่ใช่ธุระของคุณน่ะ แต่ถ้าลองเปลี่ยนเป็น it's none of your concern มันไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องมากังวลนะ มันไม่ใช่ความกังวลของคุณเลย มันเป็นความกังวลของฉัน มันก็ดูเหมือนถนอมน้ำใจอีกฝ่ายขึ้นมานิดนึงนะว่า เออ คุณไม่ต้องมากังวลเรื่องนี้นะ บอกว่าให้ฉันกังวลแทนละกัน เพราะมันคือเรื่องของฉันนะลองพูดดูนะคะ It's none of your business. It's none of your concern. It's not your problem ได้ไหม Hey, it's not your problem ไม่ใช่ปัญหาของคุณเลยนะคะ ประโยคนี้ก็ใช้ได้นะ คือจริง ๆ มันก็แปลให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือคุณไม่ต้องยุ่ง เพราะว่ามันไม่ใช่ปัญหาของคุณ มันเป็นปัญหาของฉัน เพราะฉะนั้น it's not your problem นะคะ Leave it to me จริง ๆ แล้วการพูดว่า leave it to me เนี่ย มันแปลว่าให้ฉันจัดการเรื่องนี้เองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามีใครพยายามมาจัดแจงอะไรแทนเรา หรือมายุ่งอะไรเรื่องของเรามากมายนะคะ จะพยายามมาจัดการแทนเราซะทุกอย่างเลย เราอาจจะบอกเขาว่า hey, please leave it to me จริงๆ ก็มีอีกหลายประโยคเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนขามาลองทบทวนกันหน่อยว่าวันนี้เราเรียนอะไรกันไปบ้างนะคะ It's none of your business. It's none of your concern. It's not your problem. Leave it to me. Leave it to me นะคะพี่แอนขอทิ้งท้ายไว้ให้ประโยคสุดท้ายก็แล้วกันนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างสุภาพด้วยนะคะ สุภาพด้วยนะคะ Can we not talk about this? Can we not talk about this? ประโยคนี้เอาไว้ใช้พูดกับคนที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำลายน้ำใจของเขานะคะ แต่ว่าเขาถามในเรื่องส่วนตัวของเรามากเกินไปแล้วเราไม่อยากจะตอบจริงๆ เราก็บอกเขาไปเลยว่า Can we not talk about this? เราไม่คุยเรื่องนี้กันได้ไหม ทุกคนลองนำไปใช้กันดูนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ไปเต็มเปี่ยมเลยนะคะ แล้วก็ลองนำไปใช้กันดูให้เหมาะสมกับสถานการณ์ แล้วก็เหมาะสมกับคนที่เราพูดอยู่ด้วยนะคะ กราบขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกลับมาทักทายกันได้ในช่องทาง Instagram แล้วก็ TikTok ของครูพี่แอนนะคะ krupann dot english ค่ะ หรือ Perfect English กับครูพี่แอนในช่อง Facebook นะคะ ส่วนใครที่ดูอยู่ในช่อง YouTube ตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้าค่ะ บ๊ายบาย